นะฮะ มันก็มีปัจจัยเรื่องพวกนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต้องต้อง discuss กันทุกประเทศ ออกมานะครับ ก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมมักจะพูดถึงก็คือ ว่าการวิบัติที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นในจุดต่อ เช่นจุดต่อคานเสา จุดต่อพื้นและคานกับเสา ถ้าเป็นจุดต่อพื้นและคานกับเสาเนี่ย วิศวกรที่เขารู้บางคนเขาออกแบบเหล็กปลอกไว้ป้องกัน punching shear แต่บางคนก็ไม่รู้บางคนไม่ใส่เหล็กปลอก แต่ถ้าเป็นจุดต่อระหว่างคานกับเสาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่มีการใส่เหล็กปลอกเกิดขึ้นเลย practice ที่ผ่านมา เพราะเราถือว่ามันก็คือเป็นเสานั่นแหละจุดต่อระหว่างคานกับเสาเนี่ยก็คือเป็นถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของเสา ก็ส่วนใหญ่ก็ถือว่ามันไม่ได้รับแรงอะไรนี่มันก็เป็นการถ่ายแรงจากเสาต้นบนมาสู่เสาต้นล่างผ่านจุดต่อ ฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมา ก็ไม่มีการใส่เหล็กปลอกเข้าไปที่จุดต่อคานเสา แต่ว่าถ้าเป็นมาตรฐานปัจจุบันเขาจะบังคับเลยครับว่าต้องมีการเสริมเหล็กปลอกในจุดต่อ เพราะว่ามันได้มีการพิสูจออกมาแล้วพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดความเสียหายที่จุดต่อเยอะมากมายเหลือเกิน ฉะนั้นบ้านเราเนี่ยปัจจุบันนี้ถ้าใครออกแบบในโซนแผ่นดินไหวแล้วเหล็กปลอกไม่ใส่จุดต่อมาเนี่ยผิดแน่นอน ไม่ใช่มาตรฐานการออกแบบที่ถูกต้องแน่นอน ตรวจดูได้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่เอ่อ เป็นลักษณะของการ นะครับออกแบบ ทีนี้ตรงนี้จริงๆแล้วเรายังมีวันนี้ไม่ได้ประมาณยี่สิบกว่าหน้า ก็ น่าจะต้องมีรอบสองแน่นอนนะฮะยังไม่ได้ขึ้นหลักการออกแบบเลย นะครับตอนนี้พูดถึงเกริ่นให้พวกเราทราบ นะครับ introduction ก่อนนะเดี๋ยวหลักการออกแบบว่าการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามใจชอบเรา เมื่อก่อนเวลาเราออกแบบรับแรงตามแนวดิ่งใช่ไหม เราก็วิเคราะห์อาจจะมีมือวิเคราะห์คนหนึ่งวิเคราะห์ได้ก็อ้าวไอ้นี่ไปออกแบบฐานรากคนนี้ไปออกแบบเสาคนนี้ไปออกแบบคานออกแบบพื้น ทำแยกกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นการออกแบบโครงสร้างรับแผ่นดินไหวทำแยกไม่ได้การออกแบบต้องมี sequence ลำดับขั้นตอน ว่าเราต้องออกแบบอะไรก่อน แล้วไปออกแบบอะไรเพราะว่าแรงที่เกิดจากการออกแบบในขั้นตอนก่อนหน้าจะถูกนำไปใช้กับการออกแบบใน member ถัดไป หลักการอย่างนี้เป็นหลักการที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยหลักการนี้เรียกว่า capacity design เขาบอกเลยครับว่าการออกแบบแผ่นดินไหวไม่ใช่คุณออกแบบแยกส่วน แต่คุณต้องออกแบบโดยคิดลำดับขั้นตอนว่า อ่ะออกแบบอะไรก่อนเช่นออกแบบคานก่อนเสานะ แล้วในตัวคานต้องออกแบบโมเมนต์ก่อนแรงเฉือนนะ มันมี ลำดับ ขั้นตอนในการออกแบบ เรียกว่า capacity design method นะฮะมันมี concept อะไรใหม่ๆมากมายซึ่งจริงๆผมก็ตั้งใจจะสอนแต่ว่า เวลามันไม่ เวลาน้อยมากแล้ว นะครับตอนนี้เหลือแค่สี่นาที ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะขอเอาไปเป็น รอบหน้า นะครับเป็นไหวต้องคุยกันนานๆต้องคุยกันยาวๆนะครับทีนี้เราจะมาดูในส่วนของคำถามนิดนึงนะฮะว่า มีคำถามอะไรบ้างสามารถออกแบบโดยวิธีหน่วยแรงใช้งานได้ไหมเอาง่ายๆก่อนได้ครับมยผเองก็มี การรวมแรงแผ่นดินไหวโดยวิธีหน่วยแรงใช้งานให้ นะครับไล่มานะครับสอบถามข้อกำหนดในการออกแบบอาคารสูงเกินสิบชั้น สิบชั้นนี่กี่เมตร ก็สามสิบเมตรสามสิบห้าเมตรสี่สิบเมตร เอ่อข้อกำหนดแนวทางการออกแบบระหว่างความกว้างของอาคารกับความสูงของอาคาร เอ่อจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยอาคารเนี่ยในมยผก็ไม่ได้บอกว่าต้องต้องสูงกี่ชั้นคือออกแบบได้หมดแหละจะหนึ่งชั้นจนถึงห้าสิบหกสิบชั้นก็แล้วแต่ก็ออกแบบได้ เพียงแต่จะมีการกำหนดว่าถ้าอาคารที่สูงสูง เช่นสูงตั้งแต่หกสิบเมตร หรือแปดสิบเมตรเนี่ยตัวเลขผมจำชัดเจนไม่ได้ละประมาณ ยี่สิบสามสิบชั้นนี่แหละ วิธีการออกแบบจะใช้วิธีสถิตเทียบเท่าไม่ได้ ต้องใช้วิธีพลศาสตร์ คือคือไปกำหนดที่วิธีการออกแบบต้องใช้วิธีการออกแบบที่เข้มงวดขึ้น ที่ละเอียดขึ้นแต่ไม่ได้ห้ามไม่ให้ก่อสร้างก่อสร้างได้ เมืองไทยอาคารตั้งแต่กี่ชั้นจึงต้องออกแบบรับแผ่นดินไหว ครับก็ ในกฎหมายก่อนเนี่ยเขาพูดถึงอาคารที่มีความสูง เขาบอกเป็นความสูงก็คือความสูงสิบห้าเมตร ก็คือประมาณห้าชั้นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย กฎหมายปีหกสี่เนี่ย ในบริเวณที่มีแผ่นดินไหวรุนแรงเช่นในภาคเหนือภาคตะวันตกเนี่ยเขากำหนดมาที่เหลือ รู้สึกจะ สิบเมตร หรือเก้าเมตรเนี่ยผมจำตัวเลขชัดเจนไม่ได้ละ ก็คือเหลือสักประมาณสักสามชั้น เหลือสักประมาณสักสามชั้น นั้นถ้าถ้าสองชั้นอาจจะหลุด แต่ถ้าห้าชั้นไม่น่าหลุดแล้วล่ะ ห้าชั้นยังไงก็ต้องโดน เพราะว่าห้าชั้นเนี่ยยังไงก็สูงเกินสิบเมตร แน่นอน นะครับก็จำเป็นต้องออกแบบ เมื่อกี้ถามว่าหน่วยแรงวิธีใช้งาน ในกรณีที่มีการขุดดินลึกและชั้นเหนียวในกทมที่มีระบบค้ำยัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าคำถามนี้เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวไหม หรือว่าต้องการที่จะถามว่า ระบบค้ำยันตรงนี้ถ้าเกิดว่าขณะที่กำลังก่อสร้างอาคาร แล้วมีตัวค้ำยันเนี่ยแล้วปรากฏว่ามันเกิดแผ่นดินไหวมาพอดี แหมนี่คุณก็โชคร้ายมากเลยนะ ใช่ไหมคือคุณกำลังก่อสร้างอาคารอยู่ไงแล้วคุณก็ต้องทำ ขุดขุดลงไปถูกไหมแล้วคุณก็ต้องมีระบบ ค้ำยงค้ำยันอะไรพวกเนี้ย ทีนี้ไอ้ค้ำยันตรงนี้เนี่ย มันออกแบบไว้สำหรับรับแรงดันแรงดันดิน คือเป็นแรงดันดินด้านข้าง ถูกไหม แต่ว่าถ้ามันมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แรงดันดินด้านข้างนั้นจะมีค่าสูงขึ้นกว่าแรงดันดินในสภาวะปกติ มันจะกลายเป็น lateral dynamic earth pressure เป็นแรงดันดินด้านข้างในสภาวะพาราศาสตร์ ซึ่งจะมีค่ามากกว่าแรงดันดินด้านข้างในสภาวะ static แต่ถ้าจังหวะนั้นถ้าเกิดว่ามีแผ่นดินไหวมากระทำ ค้ำยันที่คุณออกแบบ ถ้าคุณไม่เผื่อ factor of safety ไว้ พอสมควร แล้วถ้าแรงดันดินด้านข้างตรงนั้นในสภาวะพาราศาสตร์มันเกิดสูงขึ้นมาก ค้ำยันอาจจะพังได้ ถ้าค้ำยันพังก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ไอ โครงสร้าง ถูกไหมถ้าเกิดมีบ้านด้านข้างมันก็ไหลตามดินมาด้วยเพราะค้ำยันพังคือดินไหลแล้วอะ ถูกไหม แต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องเผื่อไหม มัน คือ มันพูดยาก มันพูดยากแต่ปกติเนี่ยอันนี้จะเข้าข่ายว่าการคำนวณ แรงแผ่นดินไหวสำหรับ โครงสร้างชั่วคราว temporary structure ซึ่ง โครงสร้างชั่วคราวคือโครงสร้างที่มีอายุการใช้งานแน่นอนใช่ไหม หนึ่งปีสองปี แต่ไม่ใช่อยู่ห้าสิบปีไม่ใช่ถาวรทำทิ้งไว้อย่างนั้นมันไม่ใช่ คือมาตรฐานการออกแบบอาคารในการกำหนดค่าแรงแผ่นดินไหวเนี่ยหรือมยผเนี่ย เขาจะให้สูตรการคำนวณสำหรับโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างที่เป็น permanent structure โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างถาวร คือมีอายุการใช้งาน ห้าสิบหกสิบ ปี แต่ถ้าเป็นโครงสร้างชั่วคราวหนึ่งปีสองปี อายุการใช้งานมันต่ำกว่าปกติแล้วต้องไปดูโค้ดอื่นมันจะมีบางโค้ดที่ยอมให้เราลดค่าคือต้องคำนึงถึงแผ่นดินไหวไหมคำนึงถึง แต่ว่าด้วยค่าแรงที่ scale down ลดค่าลงมา ตามตามอะไรตามว่าโครงสร้างนี้อยู่กี่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีก็จะมีการปรับลดค่าลงมา มันมีสูตรอยู่ ในการที่จะเป็นเรื่องทางสถิติทางสถิติว่าสำหรับโครงสร้างชั่วคราวการกำหนดแรงแผ่นดินไหวที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่แน่นอนไม่ไม่ต้องใช้ full load แบบเหมือนโครงสร้างถาวร แต่ก็ขึ้นอยู่กับอายุ ของโครงสร้างที่จะจะก่อสร้างแล้วก็จะต้องรื้อถอนทิ้งไป เอ่ออันนี้ก็ได้ตอบอันนี้นะฮะการวิเคราะห์และออกแบบแผ่นดินไหวของอาคารโรงงาน แตกต่างจากอ่ะอาคารโรงงาน อาคารโรงงานก็มักจะเป็นถ้าเป็นอาคารชั้นเดียวก็มักจะมีโครงหลังคา แล้วก็จะมีพวกพื้นพื้นพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถจะถ่ายแรงลงไปสู่ตัวฐานรากเสาเข็ม ได้ นะครับแล้วก็จะมีตัวเสา ซึ่งเสา ก็จะมีลักษณะของการที่อาจจะมีตัวไอตัวที่เป็นคานหัวเสาหรือพวกโครงถักต่างๆเนี่ยในการที่จะยึดยึดรั้งเอาไว้ นะครับ อ่ะมีคำถามเยอะมาก หนังสือหรือแนะนำเอกสารขั้นตอนมีครับผมเคยทำ โอ้ยเอกสาร แจกเรื่องการออกแบบรับแผ่นดินไหวเนี่ยโอ้ทำแจกมาตั้งหลายครั้งแล้วเดี๋ยว ตอนนั้นทำแจกในเว็บสภาแล้วก็พอเปลี่ยนสมัยปั๊บเขาก็เอาเอกสารผมออกหมดเลย พวกเราก็เลยไม่ได้เดี๋ยวผมจะหาทางที่จะเอามาเผยแพร่ให้อีกทีนึง ขอบเขตของการเลือกใช้แบบ static อาคารรูปแบบไหนใช้ไม่ได้ครับอ้าวเดี๋ยวทำคลิปสอนให้ตอนนี้กำลังจะทำคลิปอยู่พอดีนะฮะ ก็ ทำเอกสารแล้วเดี๋ยวน่าจะเผยแพร่ในวันจันทร์ อยากจะให้เพิ่มเรื่องการกระจายแรงว่าควรกระจายอ๋อโอเคอันนี้คือแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันไป อย่างเช่นแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ที่มันกระทำกับโครงสร้างเราเนี่ยจริงๆแล้วโครงสร้างเราอาจจะมี shear wall หลายตัวอาจจะมีเสาหลายต้น วิธีที่ไอแรงเหล่านี้มันจะกระจายเข้าไปที่แรงเฉือนอ่ากระจายไปที่กำแพงกำแพงรับแรงเฉือนแต่ละตัวจะเป็นเท่าไหร่กระจายไปเสาแต่ต้นเท่าไหร่ จริงๆปกติแล้วมันเป็นหน้าที่ของซอฟต์แวร์ พอซอฟต์แวร์เขาจะ distribute แรงไปให้เราเองขึ้นอยู่กับว่ากำแพงเราหนาขนาดไหนเสาเรามีกี่ต้นมีกี่ตัว แล้วแรงมันจะวิ่งเข้าไปในเสาในกำแพงรับแรงเฉือนแต่ละตัวเนี่ย เท่าไหร่ อันนี้ก็แปรผันตาม stiffness ใช่ไหมวิธี เอฟ วี เอ็ม ก็คือ direct stiffness ก็คือเป็นการกระจายแรงเข้าไป แต่ถ้าอยากจะคำนวณมือก็มีสูตรให้ว่าจะคำนวณยังไง แต่ว่าปกติเขาก็ไม่คำนวณมือหรอกเขาก็ให้ซอฟต์แวร์มันทำให้เราเพียงแต่ว่าเราใส่แรงเข้าไปให้ถูกต้อง นะฮะแล้วซอฟต์แวร์มันก็จะไปกระจาย กระจายแรงให้เราได้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ สถานีสูบน้ำขนาดใหญ่โอ้อันนี้โอ้ พร้อมสูงขึ้นมาบนดินประมาณสิบเมตรโอ้อันนี้เนี่ย เรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่ง่ายนะเพราะว่ามันลึกลงไปแล้วนะยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตรก็ถือว่าดินค่อนข้างแข็งแล้ว แล้วก็มันจะมีส่วนที่เป็น above ground แล้วก็ส่วนที่เป็น underground ด้วยพวกนี้ต้องต้อง เอ่อเป็นโครงสร้างใต้ดิน นะฮะอันนี้ต้องดู เอ่อเรื่องที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าต้องเป็นการออกแบบเฉพาะ underground structure นะ ก็คือต้องการออกแบบโดยไม่ได้ใช้อัตราเร่งแต่ว่าใช้ spectral displacement แทน นะครับอ่ะโครงสร้างที่โหคำถามเยอะมากเลย นะครับสงสัยตอบตอบไม่หมดแล้วฮะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเอางี้ทั้งหมดเดี๋ยวเรา เรารวบรวมไปก่อนนะ รวบรวมคำถามไว้แล้วเดี๋ยวเรามา จริงๆจัดสัมมนาเนี่ยเฉพาะเรื่องตอบคำถามอย่างเดียวก็ก็พอแล้วไม่ต้องสอนอะไรมากมาย อ่าสูตรเดิมยกเลิกใช้สูตรไหนครับตอนนี้ไม่มีสูตรให้ใช้แล้วครับตอนนี้ที่ยังมีสูตรอยู่ก็คือเป็นสูตรที่อ้างอิงจากมยผ ก็จะเป็นสูตรที่ทันสมัยขึ้น นะครับต้องงอขอเหล็กปลอกหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาอย่างเดียวหรือเปล่าครับ เอ่อไม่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 จำเป็นครับถ้าเป็นอาคารสาธารณะ เช่นโรงพยาบาล หรือว่าอาคารที่เป็นอาคารสาธารณะนะ ต้องงอหนึ่งร้อยสามสิบห้าแนะนำให้งอหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่ถ้าเป็นอาคารทั่วไปงอเก้าสิบองศาได้ พวกการใช้ damping มาช่วยลดแรงจะมีการทำเป็นกฎอ๋ออันนี้ก็คือเป็นพวกของ isolator คือคืออย่างนี้ความหน่วง ความหน่วงที่เป็นปัจจุบันในมยผปัจจุบันเนี่ยมีความหน่วงอยู่สองค่าคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาคารทั่วไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาคารสูง ถ้า damping น้อยแรงก็จะเยอะขึ้น แต่ว่าบางคนก็อาจจะอยากจะใช้ตัวหน่วง damper damper ก็คล้ายๆกับเป็นตัวที่ติดเข้ากับตัวอาคารเหมือนโช้คอัพนะมันก็จะกันกระแทกกันไม่ให้อาคารสะบัดตัวได้อย่างอิสระ โดยมีตัวเนี้ยมาเป็นคล้ายๆกับ absorber รองรับแรงกระแทก ก็ถ้ามี ตัวนี้ มาตรฐานก็จะยอมให้สามารถที่จะ ใช้ ค่าอัตราหน่วงที่สูงขึ้นได้ แต่ต้องมีผลการพิสูจน์ชัดเจนนะ ผู้ผลิตต่างๆนานาต้อง supply ข้อมูลว่า damper ตัวนี้มัน มีความหน่วงได้เท่าไหร่จริงๆ แล้วก็วิธีการที่จะเอาค่า damper ตรงนี้ไปใส่เข้ากับโมเดล ต้องทำให้เป็นด้วยนะ มันมันไม่ได้ง่ายๆนะครับ ปกติงานถ้าโครงสร้างเราต้องติด damper พวกนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย มักจะต้องทำโดยเอ่อ เอ่อ specialist จริงๆ ถ้าอาคารตั้งอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยจากแผ่นดินไหวมีเกณฑ์ขั้นต่ำ ถ้าอาคารที่ตั้งอยู่ในเขตที่เอองี้ดีกว่านะ ถ้าเขตปลอดภัยความหมายก็คือความหมายว่าอะไร ถ้าอาคารนอกสี่สามจังหวัดก็ไม่ต้องสนใจแผ่นดินไหวเลย แต่ถ้าเป็นอาคารที่อยู่ในโซนที่เราเรียกว่าเป็นบริเวณเฝ้าระวัง บริเวณเฝ้าระวังเมื่อก่อนกฎหมายก่อนเนี่ยก็คือเป็นโซนใน จังหวัดทาง ภาคใต้ นะฮะใน ถ้าเป็นในกฎกระทรวงปีหกสี่จะเป็นบริเวณที่สาม เมื่อก่อนเรียกบริเวณเฝ้าระวัง บริเวณเนี้ยเขาบอกว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันมีโอกาสเกิด แต่ว่ามันไม่แรงงั้นเราต้องไปดูด้วยนะจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยเป็นบริเวณไหน บริเวณเนี้ย อาจจะมีแผ่นดินไหวแต่อาจจะไม่แรง ฉะนั้นหลักการออกแบบอาคารสำหรับบริเวณนี้ให้ยึดถือตามเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือไม่ต้องคำนวณแรงแผ่นดินไหว คุณคำนวณแรงลม ซึ่งลมมีทุกพื้นที่อยู่แล้ว แล้วคุณออกแบบให้โครงสร้างรับแรงลมให้ได้ นั่นถือว่ารับแรงด้านข้างแล้ว ไม่ต้องคำนวณแรงแผ่นดินไหวเป็นพิเศษ นะสำหรับจังหวัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่สามของกฎกระทรวงปีหกสี่ หรือจังหวัดที่อยู่ในบริเวณเฝ้าระวังของกฎกระทรวงปีห้าสิบ นึกออกไหมเป็นบริเวณเฝ้าระวังนะ แต่ว่าจะต้องจัดให้มีรายละเอียดการเสริมเหล็กอย่างน้อยเป็นรายละเอียดที่ทำให้โครงสร้างมีการโยกตัวได้ระดับปานกลาง เขาบอกว่าให้ทำ detailing คือต้องใส่เหล็กปลอกปริมาณหนึ่ง ซึ่งให้เราไปดูในมยผว่าเหล็กปลอกที่ต้องใส่เนี่ยเท่าไหร่แต่ไม่จำเป็นต้องคำนวณแรงแผ่นดินไหวออกมาแล้วแล้วกระทำกับโครงสร้างแต่ต้องมีแรงลมนะ ยังไงต้องคำนวณแรงลมลมเนี่ยต้องมีทุกพื้นที่อยู่แล้ว ทั้งหมดเนี่ยครับก็มี เยอะแยะเลยนะครับคำถามต่างๆก็ตอบไปได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละรุ่นสอง ตอนนี้นะครับที่ผม ตั้งใจไว้นะครับก็ เออเดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้มันจะมีรื้อถอนอาคารรุ่นสองนะครับรื้อถอนอาคารรุ่นสองก็น่าจะเป็นวันที่ เออเดี๋ยวนะ วันนี้สามสิบตุลา รุ่นสอง น่าจะสักประมาณ วันที่ กลางๆเดือนพฤศจิกาผมว่าผมอาจจะเอา อันเนี้ยเข้ามารุ่นสอง ต่อเรียนต่อ นะ แต่ไม่อยากใช้คำว่ารุ่นสองเพราะถ้ารุ่นสองมันเหมือนกับว่าต้องไปรีพีทเพราะว่ายังมีคนอีกหลายร้อยคนที่อยากเรียนแล้วไม่ได้เรียน น่าเสียดาย นะเดี๋ยวเราไป เอ่อ อาจจะต้องเป็นตั้งชื่อหัวข้ออะไรบางอย่างเพื่อจะได้ไม่นั่นหรือหรือว่า เอ่อวิดีโอที่อัดวันนี้ก็ถือว่าเข้ามาทบทวนย้อนหลังแล้วเราก็ไปต่อเลย <laughs> อาจจะเป็น อีกหนทางหนึ่งในการที่จะจะทำให้มันสอนได้ นะครับแล้วก็มีเรื่องเสาคงเสาเข็มอะไรเยอะแยะหมดเลยนะฮะเป็นไหวเนี่ยต้องคุยกันอีกยาวเลย นะครับก็ โอเคนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าพอหอมปากหอมคอก่อน นะครับยังมีให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ ให้ศึกษาร่วมกัน นะครับแล้วก็เก็บสะสมวุฒิบัตรไปครับ นะฮะ เป็นเรียกว่าส่วนตัวคอลเลคชันของส่วนตัวของเรานะครับ โอเคนะครับก็วันนี้น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนอาจารย์ต้นยังอยู่ไหมครับ นะฮะอาจารย์ต้นอาจจะไม่อยู่ละ นะครับเพราะนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา ร่วมงานสัมมนาในวันนี้นะฮะแล้วก็คงจะได้เจอกันอีกในเร็วนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการบรรยาย นะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับโอเคครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวสามารถออกได้เลยนะครับ ถ้าออกแล้วก็จะมีตัวเว็บประเมินขึ้น หลังจากท่านออกไปนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปทางอีเมลอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงประมาณ เก้าโมงห้าสิบ นะครับ แล้วก็ผู้ที่จะได้ใบประกาศนียบัตรเนี่ยก็คือจะต้องอบรมไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะได้ แล้วก็ทำแบบประเมินรบกวนตรวจสอบชื่อนามสกุลให้ชัดเจนด้วยนะครับ อีเมลให้ชัดเจนด้วยนะครับ เพราะจะส่งไปทาง อีเมล นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ วันได้นะครับ แต่อาจจะเลทวันนั้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครเข้าครบตามเวลาหรือประเมินอะไรทำครบนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล แต่อาจจะ ดีเลย์นิดนึง เพราะว่าวันนี้มีการอบรมสอง สอง สองทั้งเช้าทั้งบ่ายเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทีมงานอาจจะโหลดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวตัว เอ่อการบรรยายนี้จะขึ้น YouTube อีกทีแต่ว่าจะทยอยทยอยขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ลงทยอยลงคลิปเก่าๆ ยังไงก็ลองกด Subscribe ดูได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สอบถาม ทางเพจสมาคมได้นะครับ ในช่วงบ่ายเองเนี่ยจะมีการอบรมนะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมขอเลื่อนระดับสามัญวิศวกร นะครับของเอ่อของวิศวกรรมโยธานะครับ รุ่นสามก็จะมี อาจารย์อมรนะครับ อาจารย์ชูเลิศ แล้วก็อาจารย์วรรณพงศ์นะครับ ก็รายละเอียดก็คล้ายๆกันกับช่วงเช้าก็คือจะต้องสมัคร ลงทะเบียนก่อน แล้วก็จะได้ลิงก์นะครับ ก็สมัครตาม คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเข้าลิงก์ก็คือเข้าไปที่เอ่อ Facebook ก็ได้นะครับ ช่วงบ่ายโมงนะครับ วันนี้ ก็จะมีขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมก็จะเป็นตัว ไลน์ Open Chat นะครับสำหรับบางท่านที่ขอไว้ ไลน์ Open Chat นี้จะเป็น ไลน์ Open Chat ของตัว สมาคมนะครับ ของสมาคมวิศวกรโครงสร้างไทยนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ขวามือด้านล่างได้เลยนะครับ หลังจากสแกนเสร็จให้กดเข้าร่วมด้วยรหัส เข้าร่วมด้วยรหัสก็ เข้าร่วมด้วยรหัสก็กรอกรหัสนะครับ TSEAOC ก็คือ ที ซี โอ ซี นะครับ ก็มาจากตัว ชื่อสมาคมแล้วก็ Open Chat นะครับ หลังจากกรอกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะ ให้ใส่ชื่อแล้วก็รูปรบกวนใช้ชื่อและรูปจริงนะครับ แล้วก็เข้าร่วม กดเข้าร่วมก็จะเข้าไปในกลุ่ม ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัว ไลน์ Open Chat สำหรับคลินิก แนะนำการเลื่อนระดับใบอนุญาตนะครับ โดยทีมวิศวกรสร้างสรรค์ก็จะมีทั้ง สามัญขอเลื่อนสามัญทำยังไง ขอเลื่อนวุฒิทำยังไง นะครับ แต่อันนี้ก็จะมีหลายภาค วิศวะเข้ามาอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นไฟฟ้าเครื่องกลโยธาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ขอใบอนุญาตนะ ขั้นตอนการเข้าก็คือสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยขวามือด้านล่างเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็ ให้พิมพ์ชื่อ นามสกุลสาขาแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับ หลังจากนั้นทีมแอดมินก็จะเป็น คนแอปพูฟเข้าไป พอแอปพูฟเข้าไปแล้วควรท่านเปลี่ยนชื่อแล้วก็สาขาด้วยนะครับ ไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการเลื่อนระดับครับ ครับอาจารย์ต้นอาจารย์อมร
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ปิด
เรียบเรียบร้อยปิดแล้วเนาะเพราะว่าขอขออภัยครับพอดีติดภารกิจยุ่งมากๆเลยไม่รู้คำถาม
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวมาตอนบ่ายอีกทีนึงครับ
มาตอนบ่ายกันอีกทีหนึ่งเราอีกทีหนึ่งกี่โมงนะครับอาจารย์เบนซ์ครับ
บ่ายโมงครับ ตอนบ่ายเป็นอันเนี้ยครับ บ่ายโมงถึงแบบสี่โมงเย็น
อ่าบ่ายโมงตรง ก็ยังยังไม่ได้ จัดกระบวนท่ากันเลยนะวันนี้ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง คือของเก่าก็มีแหละที่คุยกันมาหลายรอบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคงจะเอาของเก่ามาพูดด้วยแล้วอาจจะ เดี๋ยวดูว่าทางวิทยากรแต่ละท่านอยากจะให้ทิศทางมันไปในทางไหนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนบ่ายโมง
ครับ
เพราะว่านี่ก็เหลือเวลาอีกประมาณสี่ห้านาทีเท่านั้นเอง อาจจะต้อง
คนลงทะเบียนก็ร่วมห้าร้อยเหมือนกันนะครับ
รวมห้าร้อยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ได้ครับแต่ว่าน่าจะเข้าก็สักประมาณสักสามร้อยเศษๆได้
โอ้ ครับครับครับ ยังพอมีรูมว่างเพราะว่าจากสถิติเนี่ย พอ ลงทะเบียนไว้ จำนวนหนึ่งมันจะเข้ามาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะ งั้นก็ขออนุญาตไปเตรียมตัวเลยไหมอาจารย์เบนซ์
อ่า แล้วก็ ได้ครับแล้วแล้วก็อาอาจารย์อมรแจ้งมาว่าคำถามเยอะก็เลยยังตอบไม่ไม่ไม่ครบอาจจะมีจัดเสวนาในเรื่องของแผ่นดินไหวเพื่อตอบคำถามอะไรพวกนี้เลย
อืม ผมว่าอาจจะต้องอย่างนั้น
ค่อนข้างเยอะมาก
เพราะว่า มันคำถามเนี่ยมันจะไปในเชิง ปฏิบัติด้วยเชิง practice หลักการด้วยในขณะที่วันนี้เราคุยกันเรื่องของ เอ่อ fundamental หน่อยนะ เรื่องของหลักการพื้นฐาน
ครับ
มันก็เลยอาจจะยังไม่ match กันสักเท่าไหร่ อาจจะต้องจัดเพิ่มในส่วนเฉพาะเจาะจงนะครับ
ครับ
นะก็สมาคมจะจัดอยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้เรื่องไหนที่มีผู้ที่สนใจเยอะๆ ก็จะมีหลาย episode มีหลายรุ่นหน่อยนะ เราก็จะเก็บสถิติเก็บข้อมูลตรงนี้แหละ แล้วก็เอาไปตั้งเป็น หัวข้อสัมมนาเพื่อให้ทุกท่านได้ ได้ ได้สนใจได้ความรู้เป็นกอบเป็นกำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ จารย์เบนซ์งั้น
ครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายโมงนะครับ งั้นสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยครับ
ได้ครับ
ตอนนี้เหลือ สองร้อย กว่าท่านนะ บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงบ่ายด้วยก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ ครับสำหรับคำถามเพิ่มเติมที่มีถามมาวุฒิบัตรตัวจริงส่งที่ไหนไม่เอ่อจะส่งเฉพาะเป็นอีเมลนะครับจะส่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวไฟล์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียว ก็ส่งตามอีเมลที่ระบุไปนะครับ โอเคครับนั้นก็ในเรื่องทั่วไปคงไม่มีคำถามอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังการบรรยายอันนี้นะครับเดี๋ยวขอรหัสใหม่รหัสอันไหนครับเอ่อ ตัว อันนี้หรือเปล่าครับ โอเคครับนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมรับฟังการบรรยายนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไร แนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบรรยายก็สามารถ ติชมได้ทาง ทางแบบประเมินได้เลยนะครับเดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะ ฝากขออภัยไปทางเพื่อนๆที่เพื่อนๆท่านบาง ท่านที่ไม่สามารถเข้ามาได้เพราะว่าตัวเว็บ binar เรา เอ่อ ทางสมาคมเนี่ยซื้อไว้อยู่ที่ capacity อยู่ที่ห้าร้อยท่านนะครับ ก็อาจจะมีในรุ่นรุ่นต่อไปอีกทีหนึ่งระหว่างที่เอ่อรอรุ่นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวรบกวนติดตามทาง Facebook อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะมีประชาสัมพันธ์อีกทีว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืม สมัครสมาชิกสมาคมด้วยนะครับ อีกหน่อยอย่างที่อาจารย์ต้นได้เรียนไว้ตอนแรกก็คืออาจจะมีสิทธิพิเศษสำหรับ สมาชิกที่อาจจะได้เกียรติบัตรหรือเปล่าหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ยังยังไม่ตกผลึกนะครับ ไงฝากติดตามด้วยครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับและสำหรับบางท่านก็เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งชื่อนามสกุลผิดขอแก้ไขได้ไหมสำหรับปฏิบัติก็ ส่ง มาทาง inbox ก็ได้ครับ ส่งมาทาง inbox ก็ได้นะ ส่วนเข้าประเมินการบรรยายได้ที่ไหนก็คือกดออกการการบรรยายไอ้ตัวประเมินก็ขึ้นเลยถ้าไม่ขึ้นก็เดี๋ยวจะมาทางอีเมลอีกทีสำหรับ เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ เจอกันอีกทีตอนบ่ายนะครับขอบคุณครับ